สวัสดีครับคุณผู้ชมมาพบกับผมไมโลอีกเช่นเคยนะครับกับศูนย์รวมรถตอนเดียวภาคใต้นะครับวันนี้เห็นด้านหลังทั้งสองคันนี้ไหมนั่นก็คือตัว Toyota Hilux Revo นะครับทั้งสองคันเป็นรุ่น 2.4J นะครับที่ติดตั้งเป็นตู้แห้งมาให้เรียบร้อยแล้วบางคนอาจจะเรียกว่าตู้แคริบอยบางท่านอาจจะเรียกว่าตู้แห้งหรือว่าอาจจะเป็น CargoBox นะครับผมก็แล้วแต่จะเรียกเลยนะครับแต่ผมขออนุญาตเรียกครั้งนี้ว่าตู้แห้งละกันนะครับทั้ง2คันนี้นะครับคันนี้เป็นปี 2016 และคันนี้เป็น 2018 แต่จดทะเบียนในปี 2019 นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คันแรกกันเลยดีกว่านั่นก็คือคันนี้นะครับเจ้า Toyota Hilux Revo 2.4J นะครับเป็นตัวพื้นฐานปี 2016 ใครที่ต้องการออกรถในราคาประหยัดในราคาที่ไม่ได้สูงมากนะครับคันนี้เพียงแค่ 419,000 บาทเท่านั้นอีกครั้งนะครับ 419,000 บาทไม่ถือว่าแพงเลยนะคันนี้ข้างหน้านี่พื้นฐานตามสไตล์ของ Toyota Hilux Revo Standard นะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างนิดนึง คันนี้เราใส่ยางมาให้ใหม่ปี 2021 นะทั้งหมดเลย 4 เส้นเลยนะครับไม่ใช่แค่ใส่แค่เส้นเดียวนะเดี๋ยวผมอ่านเลขรหัสให้นิดนึงนะครับ 205/70R15C นะครับเป็นยางขอบ 15 เป็นพื้นฐานล้อกระทะนะครับ เข้าไปด้านในกันดีกว่า สะอาด ด้านในนะครับตัวนี้ก็กระจกไฟฟ้าเราแปลงมาให้เรียบร้อยครับผมความกว้างพื้นฐานมาตรฐานเลยครับแล้วก็ระบบ Entertainment ครบครันเกียร์ธรรมดา 5 สปีดครับผมแล้วก็มีช่องเก็บของเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลย โอเค ไปต่อกันดีกว่า ฮึบ ด้านหลังนี้นะครับ เป็นตู้ขนาดใหญ่เป็น double lock นี่ กว้างขวาง มีที่ขึ้น นี่นะครับ โว้ความสูงนะครับจากพื้นอยู่ที่ 2.1 เมตรนะครับ2เมตร 10นั่นเองแล้วก็ตู้มีขนาดที่ค่อนข้างกว้างกลิ่นยังใหม่อยู่เลยนะกลิ่นสีด้วยแล้วก็ ยังถือว่าสภาพ 90% ได้เลยนะครับแล้วก็มีพื้นที่ที่ค่อนข้างที่จะกว้าง คือตู้ CargoBox ต้องบอกก่อนว่าทำไมมันถึงไม่เหมือนกับตู้ทึบปกติทั่วๆไปนะครับสิ่งแรกเลยนั่นก็คือมันมีฉนวนกันความร้อนพอมันมีฉนวนกันความร้อนเนี่ยมันก็จะสามารถที่จะเก็บอุณหภูมิได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวบางคนอาจจะต้องการให้ สินค้ามันไม่มีความชื้นอ่ะอันนี้ก็ช่วยได้ หรือบางคนอาจจะไม่ต้องถึงกับใช้เป็นตู้เย็น แต่เราขนของที่มันมีแช่แข็งเอาไว้ อันนี้ก็จะช่วยเก็บอุณหภูมิได้ในระดับหนึ่งที่แบบว่าไม่ได้ขนระยะไกลมากเนี้ยก็ยังเก็บความเย็นได้ในระดับดีเลย และอีกหนึ่งสิ่งนะครับผมที่มันเป็นจุดเด่นของการเป็นใช้ตู้ CargoBox ตู้แห้งเนี่ยทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วแหละคนที่ใช้ทำงานนะครับก็คือพื้นมันจะเรียบหมดเลยคือถ้าเกิดว่าเป็นตู้ทึบธรรมดาอะไรเงี้ยคือมันก็เป็นกระบะท้ายใช่ไหมครับเพราะนั้นมันก็จะมีตรงหลุมของบังโคลนเป็นนูนออกมาใช่ไหมซึ่งพื้นที่พวกนั้นอ่ะบางท่านอาจจะวางของได้ไม่พอดีไม่ฟิตพอดีบางสินค้ามันอาจจะจำเป็นที่จะต้องใช้แบบนี้พวกเฟอร์นิเจอร์หรือสินค้าที่ต้องการวางให้มันเรียงซ้อน stack ได้ขึ้นสูงๆแล้วก็ได้ครบอย่างพวกแบบบรรทุกไข่อะไรอย่างเงี้ยไม่มีพวกแบบสิ่งกีดขวางนูนขึ้นมาอะไรเงี้ยมันก็ช่วยได้ อ่ะเดี๋ยวเราไปกันต่ออ่ะดูข้างล่างกันนิดสักนิดนึง นี่ ข้างล่างเดิมๆเลย นี่นะครับยางอะไหล่ทุกอย่างเดิมๆนะครับ ตามมาตรฐานอ่ะผมเปิดเขาไว้ก่อนละกันมาอีกที่หนึ่งคันนะครับผมนั่นก็คือคัน 2018 จดทะเบียนในปี 2019 เดี๋ยวเราไปกันแบบรวดเร็วรวดเร็วเลยละกันนะครับอ่ะตัวนี้เหมือนกันอ่ะอันนี้มีล็อก2ชั้นนะครับ ตู้ก็ประมาณนี้นะ กว้างอยู่ ใช้ได้ค่อนข้างกว้างนะ ก็โอเค เหมือนกันครับผมเดี๋ยว เราไปกันต่อเลยดีกว่า เพราะว่ามันเหมือนกันนะครับ แน่นไหม โอเค อ่ะดูข้างล่างเล็กน้อย ไหนๆมาแล้วก็ดูให้ครบเลย เช่นเดียวกันครับ โช้คแหนบเพลา ยางอะไหล่เดิมๆจากโรงงานเลย อ่ะ มาตรงนี้สักนิดนึง เหมือนกันครับอีกเช่นเคยเหมือนกันทุกอย่างเลยนั่นก็คือตัวยางครับเราก็เปลี่ยนยางมาให้ปี 2021 นะครับก็ เป็นยางดอกใหม่จากกู๊ดเยียร์นะคันนี้ขอบ 15 เช่นเดิมครับ ภายใน กว้างขวางเดี๋ยวนั่งให้ดู ข้างในเหมือนกันเลยนะครับเป็นเกียร์แต่ว่าคันนี้คัน 2016อะครับมันเป็นปี 2016 เกียร์เลยเป็น5 speed พอคันนี้เป็นปี 2018 แล้วเกียร์ก็เลย6 speed ก็แรงขึ้นประหยัดน้ำมันขึ้นเครื่องมันใหม่ขึ้นนะครับ แต่ภายในทั้งหมดเหมือนกันครับผมเบาะเป็นเบาะไวนิลเหมือนกันก็ดูแลรักษาง่ายครับไม่เปอะไม่เปื้อนไม่ซึมไม่เหม็นอับพวกนี้ช่วยได้ใช้งานจริงก็ดีครับเพราะว่าคนทำงานบางทีมีเหงื่อมีอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราไม่ได้ว่าเขาเรียกอะไรมีเหงื่อหรือว่าไม่ได้สะอาดตลอดเวลาเพราะฉะนั้นพวกนี้มันเช็ดทำความสะอาดง่าย ช่องทุกอย่างเหมือนเดิมเลย โอเค คันนี้เป็นระบบไฟฟ้าแล้วด้วย ราคาคันนี้ก็เถิบขึ้นมาหน่อยเพราะว่าปีมันใหม่กว่านะครับเป็นปี 2018 จดทะเบียน 2019 ราคาอยู่ที่ 449,000 บาทจริงๆก็ไม่ได้ต่างอะไรกันมากแต่ก็เผื่อบางท่านอาจจะมีงบที่ มันต่างกันตรงเลขผ่อน เพราะว่าคันนั้นจะอยู่ผ่อนประมาณ 7,000 นิดๆอารมณ์ 7,400 ต่อเดือนสูงสุด 84 งวดคันนี้ก็ได้ 84 งวดเหมือนกันนะครับทั้ง2อันเป็นอัตราดอกเบี้ยพิเศษคันนี้ก็จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 8,000 8,020 บาทประมาณนี้จริงๆก็ถือว่าผ่อนสบายนะครับผ่อนยาวๆสบายก็ใครที่เน้นใช้งานจริงๆเอาไปขับในการขนส่งสินค้าอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าโอเคแล้วก็ค่างวดก็ ถือว่ารับได้ เราไม่ได้จัดอะไรแพงมากมายรวมถึงพวกของอะไรอย่างนี้ก็มีคุณภาพเรารับประกันให้นะครับผมทั้ง2คันนี้นะครับออกไปแล้วรับประกันให้เลย6เดือนหรือว่า 5,000 กิโลอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนกันนะครับอันนี้เป็นการรับประกันตัวเครื่องและตัวเกียร์นะครับส่วนบริการหลังการขายก็มีอีกเยอะแยะเลยไม่ว่าจะเป็นระบบ GPS ช่วยเหลือฉุกเฉินนั่นเองเราซื้อให้แบบ Unlimited 1 ปีเต็มนะครับก็ 24 ชั่วโมงมีปัญหาอะไรแบตหมดน้ำมันหมดต้องการให้รถลากรถสไลด์รถ ยกมาช่วยเหลืออย่างเงี้ยครับผมก็โทรเรียกได้เลยอันนี้เราซื้อเป็นแพ็กเกจให้กับลูกค้าทุกท่านเลยที่ออกรถรวมถึงโปรโมชั่นนะครับก็คือออกรถวันนี้นะครับภายในเดือนนี้รับไปเลยครับคูปองส่วนลด 3,000 บาทก็ให้ไปเลยฟรีๆแล้วก็มีบริการอีกอื่นๆอีกมากมายพูดไม่หมดเดี๋ยวผมเอาขึ้นไว้ข้างบนนี้แล้วกันนะ โอเคผมลืมไปอีกหนึ่งสิ่งนะครับแหมมาดูรถแล้วจะไม่ดูในเครื่องก็ไกลอยู่นะเดี๋ยวเราไปเปิดให้ดูเลยเดี๋ยวเอาคันนี้ก่อนละกันนะปี 2018 เดี๋ยวผมสตาร์ทให้เลยนะ มา ได้ยินเสียงกันชัดเจนอยู่นะครับ ก็นี่นะครับเดี๋ยวให้ฟังเสียงกันไปสักพักระหว่างนี้ด้วย ให้ดูว่าเครื่องมันเดินเรียบไหม ตัวคานยังเดิมๆนะครับตัว R ตัว L น็อต ยังไม่มีรอยแกะนะครับก็ทุกอย่างเหมือนเดิมเห็นไหมซีลตรงนู้น จากโรงงานครับ มีแผ่นเพจป้ายมอก.มาให้เรียบร้อยเช่นเดียวกัน อ่ะเดี๋ยวเราไปอีกสักคันหนึ่ง ครั้งนี้ไม่พลาด <laughs> เบรกมันดีด อ่ะ เช่นเดียวกันครับคันนี้เป็นคันปี 2016 ครับ ก็เสียงเดินเรียบเดินนิ่งนะครับ เหมือนเช่นเดียวกันครับคันเดิมๆไม่มีรอยแกะ รวมถึงมีป้ายมก.แผ่นเพจเรียบร้อย ส่วนในเรื่องของภายนอกนะครับเราอาจจะมีเก็บสีบ้างเล็กๆน้อยๆพวกเป็นสะเก็ดหินหรือว่า สีมันไม่เรียบอะไรเงี้ยเราก็เก็บมาให้แต่รับรองว่าไม่ได้ชนหนักไม่ได้พลิกคว่ำไม่ได้น้ำท่วมอย่างแน่นอนรวมถึงไม่ได้กอไม้ด้วยถ้าเกิดว่าไม่ตรงอย่างที่ผมบอกนะครับผมเอารถมาคืนได้เลยนะครับ อ่ะ น่าจะ รู้เรื่องกันแล้วนะ ใครที่สนใจนะครับผมก็ทักไลน์มาก่อนได้รวมถึงถ้าเกิดว่าหาก ต้องการดูจุดไหนเป็นพิเศษครับผมก็ทักไลน์มาคุยมาบอกได้ว่าถ่ายรูปตรงนี้มาให้ดูหน่อยอะไรอย่างนี้ยังไงก็ติดต่อกันได้ครับผมกับผมนะครับไมโล 063-362-9154 รอให้บริการรอให้คำปรึกษาอยู่ทุกเมื่อนะครับมีอะไรก็โทรมานะครับสำหรับวันนี้ผมแล้วก็ตากล้องสุดสวยร้อนแล้วแหละก็ขอตัวกันไปก่อนนะครับสำหรับคลิปหน้าจะมีอะไรคันไหนก็เดี๋ยวรอติดตามชมกันได้นะครับกับศูนย์รวมรถตอนเดียวภาคใต้ใหญ่ไม่ใหญ่ไม่รู้เราคิดว่าของเราใหญ่ไว้ก่อนนะครับโอเคไปแล้วครับจริงๆสวัสดีครับบ๊ายบาย